เป็นวันที่รอคอยมันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเสี่ยงบ้างนะครับเรายังไม่เคยใช้ทองไปทำอะไรเลยนอกจาก 1,500 ทองตั้งแต่ปั้นไอดีไก่เดวิดเบคแฮมมามันถึงเวลามันต้องวัดดวงครับผมคือถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยมีความท้อไหมถ้าไม่ได้ไอดีไก่เบคแฮมจะไปต่อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับแพ็คนี้แหละครับผมเฮ้ยเอาเลยเหรอหนึ่งเอาเลยเหรอหนึ่ง สองเฮ้ยเสียดายทองหนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
มาสีลุงลุง EP ที่
สวัสดีครับ
19 เดวิดเบคแฮมสายฟรี สวัสดีครับ ก็ คิดกันอยู่พักใหญ่นะครับว่า ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ วันนี้ที่รอคอย เรายังไม่เคยใช้ทองไปทำอะไรเลยนอกจาก 1,500 ทองตั้งแต่ปั้นไอดีไก่เดวิดเบคแฮมมา
ซื้อแมนอยู่
ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนปะประมาณ
ไม่รู้
2 เดือนกว่าๆตั้งไอ้แพ็คเบคแฮมมาเนี่ยจำไม่ได้แล้ว283ลบ365เหลือเท่าไหร่ 82 วันนะเราได้เดวิดเบคแฮมร่างนี้มา 82 วันก็ยังไม่ถึง 3 เดือน 2เดือนกว่าๆ2เดือนกว่าๆเนี่ย
2 เดือนกว่า
ID นี้เป็น ID ไก่สายฟรีแบบ 100% คือไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับแล้วอีเวนต์เก็บทองมาทุกสัปดาห์ทุกอีเวนต์เล่นหมดเล่นครบไม่เคยเว้นเลยนะครับผม เพื่อให้ได้ทองมาซื้อเทนฮากซื้อแพ็กแมนยูเนาะแล้วก็ตอนนี้เหลือ 865 ทองนะดูซิว่าเราใช้ความพยายามใช้ความอดทนแค่ไหนกว่าจะได้ทองมาขนาดนี้นะครับผม ใช้ความอดทนที่จะไม่เปิดแพ็คใดๆเลยนะครับและวันนี้เป็นวันที่รอคอยมันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเสี่ยงบ้างนะครับเสี่ยงไหมมันก็คง
โอ้โห
<laughs> อ่ะเสี่ยงอะไรครับเสี่ยงที่จะเปิดแพ็คนี้เลยครับผม Showtime Big Color ปั่นแบบสายฟ้าแลบเดี๋ยวเราจะเปิด Showtime แพ็คนี้นะครับผมด้วยทองฟรีที่เราสั่งสมมาร่วม 3 เดือนนะครับผมกด 900 สักรอบหนึ่งให้มันรู้แล้วรอดไปจำได้ป่ะไอดีไก่เนมาพ่ออ่ะจำได้ป่ะพ่อกด 900 แล้วพ่อดวงดีได้ทั้งซาร่าแล้วก็ได้ทั้งอะไรนะลูเบนดิอาส
โอ้
2 ตัวในการกด 900 เลยนะครับไอดีไก่เนมา Showtime
เดี๋ยวนี้ได้ซาร่าแล้วซาร่าแล้วซอน
เดี๋ยววันนี้เราได้ 3 ตัวเลยการกดครั้งเดียวได้ 3 ตัวเลยทำลายสถิติโลก <laughs> อ่ะโอเคแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเราต้องทำอย่างอื่นก่อนนะครับผมประจำวันฮะ Daily Game ขอยิงจุดโทษหน่อยเมื่อวานฟินยิงไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
ยิงแบบไหนยิงไปทางซ้าย
ทางซ้ายลูกเหลียด
อ๋อลูกเลียดก็เลยไม่เข้า
แต่อันนี้
อันนี้ต้องยิงตรงๆเฮ้ยต้องยิงโด่งๆแบบนี้โอเคเรียบร้อย ต้องยิงโด่งๆแบบนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยก็จะเหลือ
ปิ้ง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 
17 17 9 นะครับคือได้เบคแฮมเอ้ยได้เนมามาเล่นทีมแน่นอนเนมาร่างนี้เป็น CF จะเอาเนมาเป็นตัวจริงไหม False Nine
ตัวจริงเลย
เล่นหน้าคู่ไหม
ไม่เอาเป็นปีกซ้าย
เอา เนี่ยเหรอร่างนี้เหรอร่างนี้เหรอร่างนี้เป็น False Nine Deep Lying Forward นะว่าเล่นปีกซ้ายได้แต่เป็น Off Style ก็โอเคนะใช่
ก็เรียกอะไรอยู่
ก็เล่นได้นะโอเคนะวางแผนไว้ล่วงหน้าครับเพราะว่าเราจะต้องได้ซาร่าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องได้ ซอนได้ซาร่าไงเดี๋ยวมันทับตำแหน่งกัน
เออซอนปีกซ้าย
ซอนปีกซ้ายซาร่าปีกขวาแล้วไปแค่มาเล่นกลางไหม
อืม
ฮะนี่วางแผนไปล่วงหน้าเลยนะเนี่ยแล้วก็เคียซ่าเป็นหน้าเป้า
ใช่
แจ่มเลยกด 900 ได้3ตัวเลย
เนย์มาร์สำรอง
<laughs>
เดี๋ยวจูนไม่ใช้แล้ว
ต้องแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะครับว่าทองตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับผมนี่เมื่อกี้ไปเล่นอีเวนต์ Player of the Week การ์ดเขียวได้เปิดการ์ดเขียวด้วยนะครับการ์ดเขียวไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยตอนนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องรองนะครับผมมันเป็นแพ็คอื่นที่น่าสนใจกว่าแล้วก็บิสเคอร์เลอร์นี่เปิดฟรียังไม่ได้เปิด1ครั้ง นะครับแล้วก็นี่ทองนะครับเม็กซิกันขับที่เล่นมี900แล้วแต่900นี่แหละเราจะใช้นะครับผม และนี่900 Spanish Club ที่เล่นไว้บางทีเนี่ยอดหลับอดนอนนะครับผมตี 2ตี 3มันแบบวันสุดท้ายวันอาทิตย์วันสุดท้ายแล้ววันจันทร์ reset กิจกรรมใช่ป่ะผมก็นั่งเล่นตี 2ตี 3คือไม่เคยพลาดเลยนะครับอีเวนต์เก็บทองแต่ว่าไอ้ด่านที่2ด่านที่3อาจบางทีอาจจะไม่ได้เล่นไม่มีเวลาเล่นนะครับผมก็เก็บทองไว้ก่อนแต่
ขี้เกียจ
ไอเทม skill นี่มันไม่มีเวลามันหลายไอดีจัด <laughs> แต่ไอเทมทองนี่ไม่เคยพลาดนะครับนี่ 1,075นี่โอ้โห มันกดได้สัก2รอบไหมฟิน
โอ้ย
กดได้2รอบไหมไม่ได้นะ แต่เราจะกด900รอบเดียวนะเหลือเศษก็เก็บไว้ข้างหน้าไว้แพ็คลูมินิเก้นะอ่ะกดรับให้หมดเลยเอาแบบนั้นไหม โอเคเรามีอยู่ 1,185 ทองนะครับผมจริงๆมันมี mission ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้ไปเก็บเลยเนี่ย mission ตรงนี้มันมีอีก50ทองนะครับเอาเก็บไปแล้วนี่หว่าได้ไปแล้ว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 เก็บไปแล้วโอเคหมดแล้วแต่อีเวนต์รอบนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับวันนี้ก็ขอวัดดวงก่อนนะครับวัดดวงก่อนแล้วกันไอ้นี่ล่ะแพ็คดราก้อนบอลนะแพ็คดราก้อนบอลจะแลกใครหรือเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเราต้องดูก่อนว่าเราเปิดได้ตัวไหนเผื่อเราเปิดได้ทั้ง3ตัวเลยเราจะได้มาแลกตัวที่เราขาดตำแหน่งถูกไหมต้องไว้แลกทีหลังของฟรีต้องไว้ทีหลังนะของฟรีที่เลือกได้ต้องไว้ทีหลัง
เอาไว้ก่อน มั่นใจจัด
มั่นใจสุดๆนะครับเอานี้ก่อนอันนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนแล้วแพ็คนี้อยากได้ใครมาเติมเต็มตำแหน่งเราโอเดกาดไหม
อยากได้ไปล่า
โอเดกาด
ไปล่า
ฮะบาเลล่าตัวนี้
ใช่
CMF เนี่ยนะ
เสื้อส้ม
เสื้อส้มนะอ่ะจัดมา จัดมา
ได้ชัวร์
เอฟเฟกจะเป็นยังไงครับการ์ดเขียวเราเปิดดูแล้วเมื่อวานนี้ มีพลุนะครับแล้วข้างในเป็นสีเขียวๆใช่ไหม
ขาว
ขาวๆ จึ๊บจึ๊บอ๋อแล้วก็มีเลเซอร์นะครับ
โอ้พี่บิลลี่เหรอใครอะกอร์ดอน
กอดอนอีกแล้ว เราแลกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> น่าพี่แขกคนหลัว
เฮ้ยเราแลกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เพื่อไอดี
หน้ารั่วเหรอ
ไอเกม
ทำไมอ่ะ <laughs> ก็หน้าจริงอ่ะ เราแลกไปแล้วไม่ใช่เหรอล่างในแพ็คน้ำบอลอ่ะฟินได้แลกไปยัง
ไม่รู้อะ
จำไม่ได้อีก มีแล้วไม่ใช่เหรอพ่อชอบกดเมนูผิดไอ้ตรง My Team เมื่อก่อนมันคือ game plan นะชอบกดผิดกอร์ดอนยังไม่ได้แลกไว้ใช่ไหมแลกจูดไว้เหรอตอนแรกโอเคก็เอากอร์ดอนเล่นปีกไม่ได้ทับตำแหน่งทับตำแหน่งทับตำแหน่ง
แทนในเมาส์อ่ะ
เมาส์เอาเมาส์ไม่ได้อัพโอเคแล้วก็ครั้งก่อนคลิปก่อนที่เราเปิดฟรีรัวๆกันเนี่ยสรุปแล้วเรายังไม่เห็นเนาะว่าการ์ด Showtime effect มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเห็นใน TikTok แล้ว
ไปดูมาแล้ว
เป็นซาร่าตีลังกา
อ๋อถ้าเราได้ปุ๊บมันจะมีลุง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 วิ่งวิ่งวิ่งเลยใช่ไหมแล้วก็เป็นนักเตะมา
บนประมาณ100 รอบ ไม่รู้
action มาตีลังกายิงด้วยนะครับผมก็จะพิเศษนิดนึงใช่ไหม
ไม่ ตลาดหมุนแบบอาร์ทินี่แล้วก็ปั่นลงโค
เหรออ๋อโอเคเดี๋ยวนี้เปิดทิ้งก่อนนะครับผมไม่ได้เปิดทิ้งหรอกเปิดเอาไว้เก็บอีเวนต์นะฮะ
ไม่ใช่หรอกไม่รู้
อ่ะ ใครวะนะ เปิดทิ้งไปก่อนเปิดทิ้งไปก่อนต้องใช้เนี่ยบราซิเลียนครับลีกานี่มันได้ใช้นะจริงๆเนี่ย บางคนลืมเข้ามาเปิดแล้วมันหมดอายุนะ มีประโยชน์นะครับไปเก็บแบบแต้มช่วยเราเก็บแต้มได้ดีนะครับในอีเวนต์แบบลีกบราซิลลีกเม็กซิโกอะไรพวกเนี้ยเราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผม โดยเฉพาะสายฟรีอย่างเราเราต้องเก็บให้หมดนะครับโอเคมา ลุ้นกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเปิดฟรีได้1ครั้ง ก่อนที่จะไปเปิด900นะครับเปิดฟรีได้1ครั้ง
เฮ้ยมีสูตร
สูตรอะไร
เปิดฟรี มานี่เลย
ไปตัวสุดท้ายเลยใช่ไหม
นี่กดเนียน
เมนดี้เมนดี้ เมนดี้แล้วไงต่อ
แล้วก็ออกมา แล้วกดดิเบนี่อีกหนึ่ง
เอามาจากไหนมั่วเหรอ
ใช่มั่ว
อ่ะ
ไม่ได้มั่ว
ดับแล้วครับ ต้องได้แล้วล่ะถ้าของฟรีมา อันนี้คือได้ไหม
ได้เมนดี้
<laughs> เฮ้ยถ้าได้เมนดี้มา <laughs> ถ้าได้เมนดี้มาฮาเลยนะวินนะ ใช่ไหมไม่ใช่หรอกไม่ใช่ได้ฟุกอะไรขนาดนั้น โอ้ บรรยากาศไม่ดีเลยว่ะ <laughs> บรรยากาศไม่ดีแล้ว
โอ้ยเสียทองฟรีอะ
อุ้ยก็เราเก็บมาตั้งเกือบ3 เดือนน่ะ ฮะกว่าจะครบขนาดนี้แล้วต้องเก็บมาตั้ง3 เดือนน่ะไม่ใช่ว่าเติมนะไอดีเติมแล้วก็เติมไงไอดีเติมก็เติมไปใช่ไหมไม่ได้ก็เติมต่อแต่นี่คือทองฟรีและ challenge เราคือแบบเราจะไม่เติมเลยพี่ไม่เปิดสักทีลีลาจังเลยนะครับก็ต้องทำใจหน่อยครับผมคุณคิดดูว่าตี 2ตี 3ผมนั่งเล่นเนี่ยนะกว่าจะได้ขนาดนี้นะโอเคมาทำใจเรียบร้อยแล้วมันถึงเวลามันต้องวัดดวงครับผมคือถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย มีความท้อไหมถ้าไม่ได้
ท้อ
ไอดีไก่เบคแฮมจะไปต่อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับแพ็คนี้แหละครับผม ถ้าเปิดไม่ได้นี่อาจจะทำให้เราท้อนะครับพี่โคนะอาจจะทำให้เราท้อแล้วอาจจะไม่ไปต่อหรือเปล่าอาจจะเป็นไอดีไก่ลูมินิเก้ไอดีไก่อื่น
และเกมเนี่ยคนจะเล่นน้อยลง
เอ้ยอย่าไปขู่เขา <laughs> เพราะอะไรเพราะเราเปิดไม่ได้
ใช่
เฮ้ยคนอื่นเขาหมดเยอะกว่าเราตั้งเยอะ อะแต่ว่านี่เราทำ challenge นะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจเราหน่อยนะพี่โคนะให้เราเปิดได้หน่อยไฟดับนะครับผม1ใน3ตัวเนี่ยอย่างน้อยมาสัก1ตัวนะฮะทองฟรีที่สั่งสมมากว่าจะได้ขนาดนี้นะครับผมมา ร่วมด้วยช่วยกันกดดีกว่า เอาเลยไหมเอาเลยไหม เฮ้ยเอาเลยเหรอหนึ่งเอาเลยเหรอหนึ่ง สองเฮ้ยเสียดายทองหนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
มาสีลุงลุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมันต้องลุงไม่ใช่เหรอ อันนี้คือไม่ได้เหรอ เกลือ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  เกลือเกลือ
แล้วก็มาดาโดน
และ เกลือ
<laughs> โดนนามาลาสเตดาด้วย
โอ้ยบาดเจ็บหัวใจ ทองเรากว่าจะมา แม้แต่กัดการ์ดไฮไลท์ก็ไม่มา ดีไก่เบ็คแฮมจะสิ้นสุดเส้นทางการเดินทางวันนี้หรือไม่ อุตส่าห์เล่นตั้งนานมันไม่มาให้กำลังใจเราบ้างเลยโอ้ย
เฮ้ย เปิดทิ้งท้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทิ้งทองเรายังไม่เลิกเล่น โอ้ยน้ำตาจีไหลมันไม่เจอดับให้เราลุ้นเลยอ่ะ
น้ำตาไม่ไหลแต่น้ำลายไหล น้ำลายไหล
โอ้ย สวรรค์ไม่มีตาเหลือ200ครับทุกคนอันนี้เป็นไอดีไก่ไงเราไอดีไก่ที่เราแบบทำ challenge ไว้ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
19
EP 19แล้วอ่ะครับทุกคนเดินทางมาเกือบ3เดือนแล้วครับไก่เบคแฮมอ่ะ สุดหล่อของเราทำไมไม่เรียกเพื่อนๆการ์ดดีๆมาเล่นบ้าง เผลอ นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้
หมดกัน หมดกันหมดกัน เดี๋ยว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  เราจะเลิกจริงๆเหรอ
ไม่รู้
จะเปิดทิ้งแบบนี้เราจะเลิกจริงเหรอ ฮะ
ไม่เลิก
ไม่เลิกแต่ว่า
เผื่อได้ไง
โอ้มันไม่เผื่อแล้ว100โอ้โห เราไม่เติมเพิ่มแล้วไงดีเนี่ย
ไปอ่ะ
โอ้ทุกคนเอ้ยเอาไงดีวะ
A few moments later.
เฮ้ย
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้
เอาจริงเหรอร้อยสุดท้ายครับผมถ้าไม่ได้เลิกเล่น ถ้าไม่ได้เลิกเล่น โอเคไหม
ไม่รู้
ไป
เฮ้ยมีหวังว่ะ
ไม่มีหวังหรอก มันต้องมีสีลุ้งไม่ใช่เหรอ นี่จะเป็นวันที่สิ้นสุดการเดินทางของไอดีไก่เดวิดเบคแฮมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราคิดดูก่อนนะครับว่าจะยังไงดีนะฮะแต่ว่าเราชวดทองไปหมดแล้วนะครับ
ไปเลิกเล่น แต่พ่อมึงเงี้ยนะ
ฮะ
ลงมาเงี้ยไม่ได้เลิกเล่นนะ
<laughs> เลิกเล่นวันนี้ <laughs> เลิกเล่นวันนี้ <laughs> พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน โอ้ยไม่หรอกถ้าเกิดเรายอมแพ้ คนอื่นที่กำลังปั้นไอดีไก่อยู่อาจจะยอมแพ้แต่คนอื่นเขาก็มีเวของเขาเขายอมแพ้เพราะว่าเขา เติมทองไงเขาตะบะแตกไงใช่ไหม เล่นไปสักพักนึงโอ้มีแพ็คดีมาเติมทองเลยตะบะแตกนั่นคือเลิกเส้นทางฟรีสายฟรี 100% แต่ว่าของเรานี่คือ เล่นมาขนาดนี้แล้วมันไม่ให้ตัวไฮไลท์มาฟิลโฟเดนก็ยังดี
อื ม
ใช่ป่ะให้โฟเดนหรือตัวอื่นการ์ดไฮไลท์ก็ยังดีเนี่ยโอ้ เดี๋ยวปัดเติมเพิ่มเลย
เฮ้ยอย่า
<laughs> ไม่ใช่ถ้าเติมเพิ่มก็สิ้นสุดเส้นทางการเดินทางของเบคแฮมเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่เป็นสายฟรี 100% นะครับ
ถ้าเผลอเติมคือแพ้เลย
แพ้เลยไม่ว่าจะเติมบาท2บาท5บาท35บาทก็คือสิ้นสุดการเดินทางไอดีไก่เหมือนกันนะครับผม
พ่อกดอีกแล้ว
อยากจะกดอะอยากจะกดอะ โอเคครับทุกคน มีพบก็ต้องมีจากนะมีสมหวังก็ต้องมีผิดหวังนะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะใครจะให้สมหวังกันเสมอไปใช่ไหมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับซีรีส์ไก่ลูมินิเก้
ไม่ใช่
ไก่เบคแฮมยังเล่นต่อไหม
ไม่ ไอ้ที่ไก่โรนโดล่างซานโตสไอ้ไม่ซานโตส
เนมาเหรอ
ไม่
โอเนมาไม่ต้องทำไอดีไก่หรอกเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะนะไอการ์ด
ไอ้ที่ไก่
Showtime เนี่ยทำไอดีไก่ได้นะพอมันเปิดฟรีอ่ะไอดีไก่ซอนฮึนมินอะไรเงี้ย
ไม่ไอ้ที่ไก่อานาย
ให้มันมาก่อนเถอะให้เข้าก่อนเถอะโอเคครับทุกคนคอมเมนต์จะทับถมก็ได้นะครับจะให้กำลังใจก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราคิดกันอีกทีนึงว่าสายฟรีไอดีไก่เบคแฮมจะยังไปต่อหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมแต่ก็ คิดดูก่อนนะครับใช่ไหม
ใช่
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ